แคทเธอรีน เมรี่ไนท์หรือผู้สาวแคทเธอรีนนี่นะครับ เธอก็เกิดเมื่อวันที่ 24 ตุลาคมปี 1955 ที่เมืองเทนเทอร์ฟิลด์ประเทศออสเตรเลียนะครับ ซึ่งผู้สาวแคทเธอรีนเนี่ยนะครับ เธอก็ได้เติบโตขึ้นมาพร้อมกับปัญหาครอบครัวมากมายเลย กล่าวก็คือพ่อเธอเนี่ยกับพวกขี้เมาย้ำเป๋นะกินเหล้าทุกวันแบบติดเหล้าเป็น alcoholism ไปนั่นนะครับ อีกทั้งก็ยังชอบตบตีทำร้ายร่างกายแม่เธอเป็นประจำเรียกได้ว่าพ่อของผู้สาวแคทเธอรีนนะครับก็เห็นเมียเนี่ยเป็นกระสอบทรายเลยประเคนศอกประเคนเข่าเช้าเย็นแบบจัดกระหน่ำ summer sale ชุด combo ให้ตลอดตลอดเลยนะครับส่วนแม่ของเธอเนี่ยก็จะชอบพูดเรื่องสัปปะดอกสัปปะดนอะไรให้เธอฟังอยู่เป็นประจำประจำเลยนะครับก็พูดได้ว่าเป็นเรื่องใต้สะดือเนาะซึ่งมันเป็นเด็กอะเด็กมันอาจจะยังไม่เข้าใจแต่มันก็ซึมซับไปเรื่อยๆหรือเปล่าอะทำให้ผู้สาวแคทเธอรีนนะครับก็เริ่มสะสมเรื่องนี้เข้ามาในหัวสมองเยอะๆสะสมเข้ามาเรื่อยๆทั้งความรุนแรงจากพ่อแล้วก็เรื่องสัปปะดอกสัปปะดนจากแม่นี่นะก็ทำให้เธอนะครับกลายเป็นคนที่มีจิตใจที่ค่อนข้างจะผิดปกติอยู่บ้างนะรวมถึงนิสัยก้าวร้าวรุนแรงแล้วก็ชอบทะเลาะวิวาทอยู่บ่อยครั้งนะก็แน่ละพ่อเธอเห็นแม่เธอเป็นกระสอบทรายแล้วก็แสดงให้เธอเห็นทุกวันอย่างนี้นะมันก็คงเป็นเรื่องปกติที่เธอจะใช้ความรุนแรงบ้างนะ แล้วแคทเธอรีนก็เติบโตมาครับจนเธอเนี่ยอายุได้15 ปี ผู้สาวแคทเธอรีนเนี่ยก็ได้ลาออกจากโรงเรียนแล้วก็แปลงตัวเป็นสาวโรงงานไปทำงานในโรงงานเย็บผ้าซึ่งเธอก็อาจจะเป็นเพื่อนกับแม่นางฉันทนาในเพลงนั่นนะมั้งนะก็ไม่รู้นะครับว่าเป็นโรงงานเย็บผ้าโรงงานกันเดียวหรือเปล่าเนาะแต่ก็นะก็ไปเป็นสาวโรงงานแหละแต่ก็ดูเหมือนว่างานเย็บผ้าในโรงงานเนี่ยมันก็อาจจะไม่ถูกจริตกับผู้สาวแคทเธอรีนนี่เท่าไหร่นะครับเพราะว่าเธอเนี่ยอาจจะถูกปลูกฝังความรุนแรงแล้วก็ความสับปะรดมาจากพ่อจากแม่เยอะนะเธอก็เลยได้ลาออกจากงานหลังจากที่เข้าไปทำงานเป็นสาวโรงงานเย็บผ้าได้เพียง1 ปีเท่านั้นเองนะ แล้วหลังจากที่เธอลาออกนะครับเธอเนี่ยก็ไปได้งานใหม่โดยงานเนี่ยเป็นงานที่ถูกจริตกับเธอมากเลยเพราะว่าเธอเนี่ยได้ไปทำงานในโรงฆ่าสัตว์นะครับซึ่งเป็นงานที่เธอเนี่ยชอบเอามากๆเลยเพราะในตอนที่ผู้สาวแคทเธอรีนยังเป็นเด็กนะครับพ่อของผู้สาวแคทเธอรีนเนี่ยก็มักจะพาเธอเนี่ยไปดูเขาฆ่าสัตว์อยู่ที่โรงฆ่าสัตว์บ่อยๆนะและนั่นครับมันก็ทำให้ผู้สาวแคทเธอรีนเนี่ยนะเกิดความหลงไหลในกลิ่นคาวเลือดและก็เสียงร้องระงมของสัตว์ที่ร้องด้วยความทรมานนะซึ่งเมื่องานมันถูกจริตแล้วมันเป็นยังไงล่ะคราวนี้เธอก็ทำงานนี้ได้ดีมากสิครับทำงานได้ดีจนเจ้านายเนี่ยเลื่อนตำแหน่งให้เลยนะแล้วนอกจากที่จะเลื่อนตำแหน่งให้เนี่ยเจ้านายก็ยังมอบชุดของขวัญให้ด้วยซึ่งมันก็คือชุดมีดในการฆ่าสัตว์นั่นแหละ โดยเธอน่ะชอบมีดชุดนั้นมากๆเลยนะครับแล้วก็นำมีดชุดนั้นเนี่ยมาวางไว้ข้างๆเตียงนอนของเธอเลยนะเพราะว่าคิดว่าเธอเนี่ยจะได้หยิบพวกมันขึ้นมาใช้ได้สะดวกสะดวกนะซึ่งมันจะมีใครที่ไหนบ้างเนี่ยที่เอามีดไปไว้ข้างเตียงนอนเนี่ยส่วนมากเขาก็จะเอาไว้ในครัวในอะไรอย่างงี้ใช่ไหมไม่งั้นก็เอาไว้ในโรงฆ่าสัตว์นั่นแหละแต่เธอเนี่ยคลั่งไคล้มีดจนถึงขั้นเอาไปวางไว้ที่หัวเตียงเลยนะครับก็ไม่รู้ว่าจะตื่นขึ้นมาเนี่ยจะฆ่าใครเลยหรือเปล่าเนาะ แล้วนี่เองเลยครับก็เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดที่ทำให้ผู้สาวแคทเธอรีนนี่นะได้ชื่อว่าเป็นคนกินผัวแล้วไอ้คำว่าคนกินผัวในที่นี้นี่ไม่ใช่ว่าดวงกินผัวหรือว่าใช้ผัวเปลืองอะไรนะแต่เป็นคนที่แบบเอาเนื้อผัวมากินจริงๆเนี่ยนะครับ แล้วเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราก็มาฟังกันเลยนะครับกับช่อง Tell a Story ในวันนี้แล้วก่อนจะไปฟังนะครับก็รบกวนนะครับช่วยกดติดตามแล้วก็สั่นกระดิ่งไว้หน่อยเนาะเผื่อมีเรื่องราวใหม่ๆมาเนี่ยก็จะได้รับฟังก่อนใครจะได้ไม่พลาดกันเลยสักเรื่องนะครับในปี 1973 นะครับผู้สาวแคทเธอรีนเนี่ยเธอก็มีอายุได้ 18 ปีพอดีเลย เธอเนี่ยก็เลยได้พบความรักแล้วก็แต่งงานพร้อมกับสามีหนึ่งคนนะซึ่งผู้บ่าวที่ได้มาแต่งงานกับเธอนี้นะครับก็ชื่อเดวิดเคลเลตแล้วหลังจากแต่งงานอยู่กินกันมาได้ประมาณ 3 ปีนะครับทั้งคู่เนี่ยก็เลยจัดการสปาดาเฮสปาดาหึมกันนะครับจนเกิดเด็กน้อยขึ้นมา และมันก็ทำให้พวกเขานะครับมีลูกคนแรกด้วยกันหลังจากอยู่ด้วยกันมาถึง 3 ปีนะแต่ด้วยความที่ผู้สาวแคทเธอรีนเนี่ยเธอก็เป็นคนอารมณ์ร้อนแล้วก็ขี้หึงหวงมากเนาะเธอเนี่ยก็จึงมักใช้กำลังในการแก้ปัญหาอยู่บ่อยๆครั้งนะครับทำให้ชีวิตครอบครัวของเธอกับบักเดวิดนี่นะก็เป็นชีวิตคู่ที่ไม่ค่อยจะราบรื่นสักเท่าไหร่หรอกและในที่สุดครับเธอเนี่ยก็ต้องเลิกลากับบักเดวิดไปซึ่งบักเดวิดเนี่ยมันก็น่าจะเอื้อมระอากับอารมณ์รุนแรงอารมณ์ร้ายของผู้สาวแคทเธอรีนเนี่ยไม่ได้นะก็เลยได้เลิกลากันไปนะ แล้วไอ้ด้วยการหย่าร้างนี่เองครับที่ทำให้ผู้สาวแคทเธอรีนนั้นเกิดอาการซึมเศร้าอย่างรุนแรงเลยโดยที่ตอนนั้นนะครับผู้สาวแคทเธอรีนเนี่ยเธอก็ได้เกิดความเครียดขึ้นมาอย่างมากเลยแต่เธอเนี่ยก็คิดวิธีหาระบายความเครียดนะโดยการนำร่างของลูกสาวของเธอที่มีอายุได้เพียง2 เดือนเนี่ยนะไปวางไว้บนรางรถไฟเพื่อที่จะให้รถไฟมาวิ่งมานวดลูกสาวให้เธอหายเมื่อยละมั้งเนาะ แต่ก็ยังถือว่าเป็นโชคดีของเด็กน้อยนั่นนะครับเพราะว่ามันก็มีคนผ่านมาเห็นพอดีนะแล้วก็วิ่งมาช่วยตัวเด็กน้อยไว้ทันแบบหวุดหวิดฉิวเฉียดเลยทีเดียวแล้วผู้คนแถวนั้นก็ต่างมารุมจับตัวแม่นางแคทเธอรีนนี่แหละไปส่งตำรวจนะแต่ตำรวจเนี่ยก็ได้ส่งตัวเธอต่อไปยังโรงพยาบาลจิตเวชนะครับเพื่อที่จะรักษาอาการทางจิตอยู่ช่วงหนึ่งเป็นช่วงใหญ่ๆเลยแหละ แล้วหลังจากนั้นนะครับก็ไม่รู้ว่าเป็นด้วยความรักความคิดถึงหรืออาจจะเป็นด้วยลีลาตำๆบทๆทูๆไทยๆของแม่นางแคทเธอรีนเนี่ยนะทำให้บักเดวิดเนี่ยก็กลับมาคืนดีกับแคทเธอรีนอีกครั้งนะครับและทั้งคู่เนี่ยก็ได้ตำๆบทๆกันใหม่นะก็จึงให้กำเนิดลูกสาวอีกหนึ่งคนนะแต่สุดท้ายความสัมพันธ์ทั้งคู่ก็ไปไม่รอดเหมือนเดิมนะครับก็หย่ากันขาดในที่สุดอีกครั้งหนึ่งนะก็เรียกว่าเดี๋ยวก็รักเดี๋ยวก็เลิกเดี๋ยวก็รักเดี๋ยวก็เลิกอยู่อย่างนี้นะครับแต่ก็หย่าขาดกันได้ในที่สุดนะ แล้วในปี 1988 ครับแม่นางแคทเธอรีนเนี่ยเธอก็ได้แต่งงานใหม่กับผัวคนที่2ของเธอนะซึ่งก็มีชื่อว่าเดวิดเหมือนกับผัวเก่านะโดยที่ผัวคนที่2ของนางเนี่ยนะมีชื่อว่าเดวิดชวนเดอร์หรือผมจะเรียกว่าเดวิดเอสละกันเนาะ โดยที่เดวิดเอสเนี่ยก็ทำงานอยู่ที่เหมืองแร่โดยที่แคทเธอรีนเนี่ยนะเธอก็ได้นำลูกๆของเธอเนี่ยมาอยู่กับผัวใหม่คนนี้ด้วยนะและทั้งสองเนี่ยก็ได้มีลูกด้วยกันอีกหนึ่งคนแต่พออยู่ด้วยกันได้ไม่นานเท่าไหร่นะหลังจากที่มีลูกแล้วผู้หญิงมันก็ชอบจะแปลงร่างใช่ไหมล่ะบักเดวิดเอสเนี่ยก็เลยเริ่มจะรับรู้ได้ถึงอารมณ์ที่รุนแรงแล้วก็จิตใจที่ผิดปกติของผู้สาวแคทเธอรีนเนี่ยนะเพราะว่ามีครั้งหนึ่งนะครับนางแคทเธอรีนเนี่ยใช้มีดเชือดคอลูกหมาให้เขาดูเพื่อเป็นการเตือนให้เขารู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเขานะถ้าหากว่าเขานอกใจเธอสักครั้งนะเธอจะทำให้เขาเป็นเหมือนลูกหมาตัวนี้แหละและนอกจากนี้ครับแม่นางแคทเธอรีนเนี่ยก็ยังชอบทำร้ายร่างกายบักเดวิดเอสซึ่งเป็นผู้ผัวของเธอเนี่ยเป็นประจำเลยนะโดยในครั้งสุดท้ายที่บักเดวิดเอสเนี่ยหมดความอดทนกับแม่นางแคทเธอรีนจริงๆเนี่ยนะครับก็คือตอนนั้นเนี่ยแม่นางแคทเธอรีนเนี่ยทุบรถของบักเดวิดเอสนะแล้วก็ใช้กรรไกรไล่แทงเขาจนแบบแทบจะเอาชีวิตไม่รอดนะครับแล้วในเมื่อรู้ว่าเมียมันโรคจิตแล้วมันจะเอาชีวิตเราอย่างเงี้ยคือใครมันจะอยู่ใช่ไหมล่ะบักเดวิดเอสเนี่ยก็เลยจัดแจงเก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋าลาแล้วนะบ้านเก่าไปหาเอาเมียใหม่ดีกว่าเว้ยซึ่งไอเมียคนนี้มันก็โรคจิตเกินไปเนาะ อะไรเนี่ยเอะอะนิดหน่อยก็จะฆ่าก็จะฆ่ากันเนี่ยนะเอามีดไล่แทงเอากรรไกรไล่แทงโอ้ยฉันไม่อยู่ละและทั้งคู่นะครับก็จึงได้เลิกลากันไปในที่สุดนะเพราะว่าแม่นางแคทเธอรีนเนี่ยก็ตามหาผัวไม่เจอนะก็ไม่รู้ว่าบักเดวิดเอสเนี่ยหนีไปอยู่ที่ไหนนะ ซึ่งจากเหตุการณ์นั้นนะครับมันก็เลยทำให้แคทเธอรีนเนี่ยกลายเป็นแม่ฮ้างมหาเสน่ห์ที่มีลูกติดเป็นขบวนรถไฟเลยนะ และต่อมาครับในปี 1990 แม่นางแคทเธอรีนเนี่ยเธอก็ได้แต่งงานกับผัวคนที่ 3 ของเธอ ซึ่งผัวคนที่3เนี่ยก็คือจอห์นชิลลิงเวิร์ธหรือจอห์นซีนี่นะครับซึ่งบักจอห์นซีเนี่ยก็เป็นเพื่อนร่วมงานของเธอเองนั่นแหละครับแล้วก็ได้มีลูกด้วยกันด้วย1คนนะเป็นลูกคนที่4ของแคทเธอรีนแล้วนะครับก็เรียกว่ามี1หัวลากแล้วก็มี4โบกี้แล้วนะตอนนี้แคทเธอรีนนะแล้วพวกเขาก็ใช้ชีวิตด้วยกันไปอย่างนี้เรื่อยๆครับแต่สุดท้ายเนี่ยมันก็ไม่รอดนะสุดท้ายพวกเขาก็ต้องเลิกรากันไปเช่นเดิมโดยเหตุผลก็เหมือนเดิมที่ผ่านๆมานะก็คือเพราะว่าผู้ผัวของเธอเนี่ยทนความเกรี้ยวกราดในอารมณ์ของเธอไม่ไหวนะครับแล้วก็ความรุนแรงที่เธอใช้เนี่ยเอะอะอะไรก็จับมีดจับขวานจับกรรไกรจะฆ่าผัวอย่างเดียวเลยทำให้บักจอห์นซีนี่นะก็เลยได้จรลีจากเธอไปอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ทำให้เธอเป็นแม่ฮ้างมหาเสน่ห์อีกครั้งหนึ่งเนาะซึ่งแม่ฮ้างครั้งนี้ก็เป็นแม่ฮ้างที่มีลูกพ่วงติดถึง3ลูกด้วยกันเนาะทีนี้ถ้าเรามาถึงตรงนี้แล้วหลายๆคนอาจจะเห็นนะครับว่าแม่แคทเธอรีนเนี่ยเธอเป็นคนที่มีดวงกินผัวขนาดไหนใช้ผัวเปลืองมากเลยเนาะแต่คำว่ากินผัวของนางแคทเธอรีนเนี่ยมันก็ดันไม่ใช่การกินผัวแบบผู้หญิงคนอื่นซะด้วยสิเพราะการกินผัวของนางแคทเธอรีนเนี่ยมันไม่ใช่การใช้ผัวเปลืองอย่างเดียวนะแต่ว่ามันเนี่ยเป็นการเอาเนื้อของผัวเนี่ยมาทำอาหารกินนะครับซึ่งก็ไม่รู้นะว่ากินกันเข้าไปได้ยังไงเนาะ และเรื่องราวต่อไปนี้ครับจะเป็นเรื่องราวการกินผัวของแม่นางแคทเธอรีนนี่นะแต่ก่อนจะไปฟังนะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้หน่อยเนาะเผื่อแอดมีเรื่องราวใหม่ๆมาอีกเนี่ยก็จะได้ไม่พลาดกันและจะได้ฟังก่อนใครเลยนะเอาเผลอไม่ได้เลยนะเนี่ยแอดมินช่องนี้เนี่ยเผลอเป็นขายของเผลอเป็นขายของเลยอ่ะพอละพอละเดี๋ยวกลับเข้าเรื่องดีกว่าแล้วกันเนาะ แล้วในปี 1998 นะครับแม่นางแคทเธอรีนเนี่ยเธอก็ได้แต่งงานครั้งที่ 5 กับผัวคนที่ 4 ของเธอนะซึ่งผัวคนที่ 4 ของเธอเนี่ยก็ชื่อว่าจอห์นพริชนะครับ ซึ่งบักจอห์นพีเนี่ยก็เป็นพ่อม่ายซึ่งมีลูกติดมาด้วย 3 คนนะแล้วก็แน่นอนนะครับว่าชีวิตคู่ของแม่นางแคทเธอรีนเนี่ยก็ไม่ได้ราบรื่นเหมือนเดิมนะซึ่งมาถึงตรงนี้แล้วแม่นางแคทเธอรีนเนี่ยเธอก็น่าจะรู้ได้แล้วนะว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับผัวหรอกเธอเปลี่ยนผัวมาหลายคนแล้วแต่คือก็มีปัญหาเหมือนเดิมเนี่ย ปัญหามันน่าจะอยู่กับนิสัยเธอหรือเปล่าเธอจะรู้ตัวหรือเปล่าเนี่ยแต่เท่าที่เล่ามาแล้วว่าเธอเป็นคนยังไงมันก็คงไม่มีใครกล้าไปบอกเธอนะว่าเธอเป็นอย่างนั้นเธอเป็นอย่างนี้อย่าเธอต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วนะเพราะว่าถ้าขืนมีใครดันทะลึ่งไปบอกเธอนะครับก็คงจะโดนเธอเนี่ยเอามีดไล่แทงเหมือนผัวที่ผ่านๆมาของเธอนะ แล้วกับบักจอนพีเนี่ยก็เช่นเคยครับทั้งคู่เนี่ยก็ทะเลาะกันบ่อยครั้งเลยแล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่งครับที่นางแคทเธอรีนเนี่ยได้ใช้มีดแทงไปที่หน้าอกของบักจอนพีนะแต่ก็ยังโชคดีที่บักจอนพีนี่ก็ไม่ได้ถึงกับตายนะแต่ก็เจ็บสาหัสอยู่เหมือนกันนะครับและจากเหตุการณ์นี้เองครับที่ทำให้บักจอนพีเนี่ยคิดที่จะแยกทางกับแม่นางแคทเธอรีนเนี่ยนะแต่บักจอนพีเนี่ยก็ได้แค่คิดนะครับเพราะว่ายังไม่ทันที่จะได้ทำอะไรเลยเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันก็เกิดขึ้นก่อนซะแล้ว ซึ่งเหตุการณ์เนี่ยมันก็ได้เกิดขึ้นในวันที่ 29 กุมภาพันธ์ปี 2000 นะครับซึ่งไอ้วันที่ 29 กุมภาพันธ์เนี่ยมันก็ไม่ได้เกิดบ่อยด้วยนะ4 ปีมันจะมีมาครั้งหนึ่งก็ดันไปเกิดวันนี้ซะได้เนาะ บักจอห์นพีเนี่ยก็ตั้งใจที่จะเคลียร์ปัญหาระหว่างเขากับนางแคทเธอรีนเนี่ยนะที่บ้านของเขาเองโดยวันนั้นแคทเธอรีนได้นำลูกๆของเธอเนี่ยไปฝากไว้ที่บ้านของญาตินะครับแล้วการเคลียร์ปัญหาของเขาทั้งคู่เนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะไม่ได้เป็นไปด้วยดีจนกระทั่งเวลา5 ทุ่มครับนางแคทเธอรีนเนี่ยก็ได้ตื่นขึ้นมากลางดึกแล้วก็มองดูร่างผัวที่กำลังหลับอยู่นะแล้วพอเห็นผัวหลับอยู่แบบหลับสนิทอย่างนั้นนะครับนางแคทเธอรีนเนี่ยเธอก็เลยได้ตัดสินใจทำในสิ่งที่โหดเหี้ยมเกินกว่ามนุษย์คนธรรมดาเนี่ยจะคิดได้นะเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยเธอก็คิดมานานแล้วแต่ไม่รู้จะหาจังหวะทำเมื่อไหร่ดีเนาะเธอเนี่ยก็ได้ใช้มีดคู่ใจของเธอที่ได้มาจากโรงฆ่าสัตว์นะครับแทงกระหน่ำไปที่ร่างของผัวเธอนะครับอย่างสะใจเลยโดยที่ไม่ได้นับนะซึ่งเมื่อมีการชันสูตรนะครับก็มันไม่สามารถระบุจำนวนแผลที่ชัดเจนได้เนาะก็เอาเป็นว่าอย่างน้อยเนี่ย37 แผลแล้วกันแต่บักจอนพีเนี่ยมันก็ไม่ได้ซีแงแกไว้ทันทีนะครับมันก็ได้รู้สึกตัวขึ้นมาอยู่นะเพราะว่าความเจ็บปวดที่แม่นางแคทเธอรีนสร้างให้นี่แหละแล้วบักจอนพีเนี่ยก็ได้พยายามหลบหนีออกมาทางประตูบ้านนะครับแต่ด้วยความที่มันโดนไปหลายแผลขนาดนั้นนะเนาะก็มันทำให้หมดแรงนะครับก็เลยถูกนางแคทเธอรีนเนี่ยลากกลับไปที่ห้องแล้วก็กระทำการตามแผนได้สำเร็จนะแล้วหลังจากที่บักจอนพีเนี่ยพลังชีวิตเหลือศูนย์แล้วนะครับแม่นางแคทเธอรีนเนี่ยก็ได้เริ่มใช้ทักษะที่เธอถนัดและก็ชอบมากที่สุดนะครับซึ่งถ้าฟังมาตั้งแต่แรกนะครับเราก็จะรู้ใช่ไหมครับว่าแม่นางแคทเธอรีนเนี่ยทำงานอยู่ที่โรงฆ่าสัตว์แล้วก็ชำแหละเนื้อสัตว์นะเนาะซึ่งเนี่ยเป็นทักษะที่แม่นางเนี่ยชอบและก็ภูมิใจในทักษะของตัวเองเป็นที่สุดเลยโดยเธอนะครับก็เริ่มที่จะปอกเปลือกของบักจอนออกโดยเปลือกเนี่ยมันไม่ใช่เสื้อผ้านะเปลือกที่ว่านี้มันจะอยู่ใต้เสื้อผ้าอีกทีนึงมันเป็นอะไรก็ไปคิดเอาเองนะคือก็ไม่รู้จะหาคำไหนมาเซ็นเซอร์แล้วเนาะโดยหลังจากที่เธอปอกเปลือกผัวเธอเสร็จนะครับเธอก็เอาเปลือกของผัวเธอเนี่ยไปแขวนไว้ที่ผนังห้องนั่งเล่นประมาณว่าถ้าใครเคยไปห้องนั่งเล่นที่แบบมันมีหนังสัตว์แขวนอยู่ประมาณว่าหนังเสือหนังหมีอะไรประมาณนั้นน่ะสภาพก็จะเป็นอย่างประมาณนั้นแหละครับแต่นี่มันก็ไม่ใช่เปลือกของสัตว์ป่าไงแต่มันเป็นเปลือกของคนด้วยกันเนี่ยแม่นางแคทเธอรีนเนี่ยคิดอะไรอยู่เนี่ยเอาเปลือกของคนไปประดับผนังบ้านเนี่ยนะโอ้ยแค่คิดก็สยองถ้าได้ไปเป็นแขกบ้านนี้สักครั้งนะไปเห็นเปลือกนั้นนะคงจะแบบวิ่งออกมาแทบไม่ทันนะเนาะ และหลังจากปอกเปลือกเสร็จครับเธอเนี่ยก็ทำการแร่เนื้อของผู้ผัวเธอเนี่ยนะเป็นชิ้นๆชิ้นๆเลยโดยที่ตัดเอาลูกบอลที่อยู่ส่วนบนที่สุดเนี่ยใส่หม้อซุปไปนะครับแล้วก็เอาเนื้อส่วนสะโพกเนื้อส่วนอื่นเนี่ยไปใส่ในน้ำเกรวี่แล้วก็ผักที่เป็นเครื่องเคียงเนี่ยนะโดยเรียกง่ายๆก็คือชิ้นส่วนทุกชิ้นส่วนของผัวเธอเนี่ยถูกนำมารังสรรค์เป็นอาหารที่น่าอร่อยมากเลยนะครับซึ่งถ้าใครมาเห็นตอนที่มันเป็นอาหารอยู่บนจานแล้วเนี่ยก็คิดว่ามันคงน่ากินมากนะ แล้วหลังจากที่แม่นางแคทเธอรีนนี่สวมวิญญาณเชฟเสร็จแล้วก็รังสรรค์อาหารขึ้นมาหลายๆเมนูเสร็จนะครับเธอเนี่ยก็ได้นำเศษกระดาษเอามาเขียนชื่อของลูกๆบักจอนพีเอาไว้นะครับเหมือนตั้งใจว่าจะให้พวกเด็กๆนั้นนะกลับมากินอาหารที่แม่เตรียมไว้ให้นะแต่ก่อนที่จะให้คนอื่นกินเนี่ยมันก็ต้องชิมเองก่อนใช่ไหมครับเพราะว่าในระหว่างทำเนี่ยมันก็ต้องมีการชิมกันอะไรบ้างแหละใช่ไหมล่ะซึ่งรสชาติอาหารเนี่ยมันก็ไม่ได้ถูกปากเธอนะเธอก็เลยตั้งใจว่าจะเอาอาหารพวกเนี้ยเอาไว้ให้หมากินนะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าหมามันจะกินหรือเปล่าเนี่ยคนที่ให้อาหารคนที่เลี้ยงมันมาเอามาให้มันกินเนี่ยนะซึ่งถ้าหมามันไม่รู้มันก็คงจะกินแหละนะเพราะว่าขนาดลูกเนี่ยถ้าไม่รู้ผมก็คิดว่าคงจะกินเหมือนกันนะครับ แต่การกระทำของนางแคทเธอรีนเนี่ยก็ไม่ได้ถูกปกปิดไว้อย่างดีหรือว่านานมากมายนะครับเพราะว่าในวันถัดมาครับคือวันที่1มีนาคมปี 2000 เนี่ยนะเพื่อนบ้านนะครับก็ได้รู้สึกถึงความผิดปกตินะครับเพราะว่าไม่เห็นบักจอห์นพีเนี่ยออกไปทำงานก็จึงเดินมาหาที่บ้านของเขานะครับเพื่อที่จะเรียกไปทำงานแต่เพื่อนบ้านนะครับก็ได้สังเกตเห็นรอยเลือดที่หน้าประตูบ้านก็จึงได้โทรแจ้งตำรวจทันทีนะซึ่งเพื่อนบ้านเนี่ยก็ใจเร็วเหมือนกันนะเพราะว่าบักจอห์นพีก็ทำงานในโรงเชือดเหมือนกันไหมเขาอาจจะเอาเลือดมาจากโรงเชือดแล้วก็มาหกหน้าบ้านก็ได้แต่มึงเนี่ยก็โทรเรียกตำรวจเร็วเกินไปเนาะซึ่งมันก็คงเป็นความซวยของแม่นางแคทเธอรีนเนี่ยเนาะที่มีเพื่อนบ้านที่แบบ panic และแจ้งตำรวจเลยอย่างเงี้ยนะครับแล้วในเวลา 8 โมงครับคุณตำรวจเนี่ยก็ได้เดินทางมาถึงที่เกิดเหตุเลยนะแล้วก็ได้พบกับนางแคทเธอรีนเนี่ยนอนเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยอยู่บนเตียงตำรวจนะครับก็จึงได้นำตัวเธอเนี่ยไปส่งที่โรงพยาบาลซึ่งตำรวจคาดว่าเธอเนี่ยใช้ยาเกินขนาดหลังจากนั้นตำรวจก็จึงตรวจสอบที่เกิดเหตุและพวกเขาเนี่ยก็ได้พบกับภาพที่น่าสยดสยองเป็นอย่างมากเลยนะเพราะว่าที่ห้องโถงนะครับพวกเขาเนี่ยก็เจอร่างที่แบบถูกปอกเปลือกของบักจอนนะซึ่งข้างบนเนี่ยก็ไม่มีลูกบอลแล้วด้วยนะซึ่งดูแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้ต่างอะไรจากเนื้อสัตว์ในโรงฆ่าสัตว์ที่ถูกชำแหละมาทำอาหารเลยและก็ยังพบชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยถูกกระจัดกระจายอยู่ในบริเวณอีกแล้วก็มีเปลือกของบักจอนเนี่ยนะถูกถลกออกมาแขวนอยู่บนผนังด้วยซึ่งเนี่ยนะครับลองคิดดูนะครับว่าถ้าเราเข้าไปในบ้านใครสักคนแล้วเห็นเปลือกของคนด้วยกันเนี่ยแขวนอยู่บนผนังเราจะรู้สึกยังไงเนาะ แล้วภายในห้องครัวนะครับพวกเขาก็พบกับอาหารที่ตั้งอยู่บนโต๊ะใกล้ๆกับจานอาหารเนี่ยก็พบเศษกระดาษเขียนชื่อลูกของบักจอนเนี่ยเอาไว้ด้วยอีกทั้งยังพบกับลูกบอลที่หายไปของบักจอนนะครับถูกต้มอยู่ในหม้อน้ำซุปด้วยนะซึ่งตำรวจเนี่ยคอแข็งหากแตกหากแตนหากพุ่งกันเป็นแถบเลยนะแล้วก็เรียกกันมาทั้งกรมเลยนะครับตอนนั้นซึ่งก็เรียกมาหากด้วยกันแหละ แล้วเมื่อหลักฐานมันอยู่ครบขนาดนี้ทำยังไงล่ะก็ส่งฟ้องศาลไปสิแล้วก็นางแคทเธอรีนนะครับก็เลยถูกส่งฟ้องศาลไปในวันนั้นแหละแล้วในวันที่ 21 กุมภาพันธ์ปี 2001 นะครับการพิจารณาคดีของนางแคทเธอรีนเนี่ยก็เริ่มขึ้นโดยที่เจ้าตัวเนี่ยยืนยันว่าเธอเนี่ยไม่ได้เป็นคนทำนะและเธอเนี่ยก็จำเรื่องราวที่เกิดขึ้นไม่ได้อะไรสักอย่างเลยประมาณว่าของเข้าฉันนะฉันของเข้าฉันก็เลยทำอะไรทุกอย่างไปซึ่งไอ้คนที่ทำมันไม่ใช่ฉันมันเป็นอะไรก็ไม่รู้มันมาเข้าสิงฉันฉันโดนเข้าสิงฉันโดนสะกดจิตอะไรประมาณเนี้ยนะครับ และก็โดยจากการที่มีจิตแพทย์ถึง5คนด้วยกันนะได้มายืนยันว่าแม่นางแคทเธอรีนเนี่ยเธอมีความผิดปกติทางจิตนะครับแต่ยังอยู่ในระดับที่สามารถสู้คดีในศาลได้อยู่นะผู้พิพากษาเนี่ยก็จึงตัดสินให้นางแคทเธอรีนเนี่ยถูกจำคุกตลอดชีวิตเลยโดยที่ไม่มีการลดโทษนะครับจากข้อหาที่เธอลงมือก่อเหตุเจียนผัวเธอทิ้งเนี่ยนะโดยที่การเจียนครั้งนี้มันก็มีการวางแผนล่วงหน้าเลยนะครับก็ประมาณฆ่าโดยไตร่ตรองไว้ก่อนประมาณนั้นแหละและปัจจุบันนี้นะครับนางแคทเธอรีนเนี่ยเธอก็ยังคงมีชีวิตอยู่นะในทัณฑสถานหญิงในรัฐนิวเซาท์เวลส์ประเทศออสเตรเลียนั่นเองนะครับ แหมถ้าฟังมาถึงตรงนี้แล้วก็ไม่รู้นะว่าวันไหนนางจะพ้นคดีออกมาแล้วนางจะมาเอาผัวคนที่5อีกหรือเปล่าเนี่ยผู้หญิงกินผัวคนนี้เนี่ย เอาละครับเพื่อนๆ ถ้าหากชอบเรื่องราวนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับแชร์ไปให้เพื่อนคนอื่นได้ฟังด้วยกันเนาะ หรือถ้าใครเนี่ยมีเรื่องราวอะไรที่น่าตื่นเต้นน่าสนใจเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาข้างล่างได้เด้อ เดี๋ยวแอดเนี่ยจะไปหาข้อมูลมาเล่าให้ฟังกันนะครับ แล้วสำหรับใครนะครับที่เข้ามาฟังบ่อยๆ แต่ยังไม่ได้กดติดตามหรือกดสั่นกระดิ่งไว้นะ ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามไว้หน่อยแล้วก็สั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะ เวลามีเรื่องราวใหม่ๆมาเนี่ยจะได้รับฟังก่อนใครจะได้ไม่พลาดกันนะครับ และวันนี้แอดก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเด้อ บ๊ายบาย